งามมาก ให้ชมบรรยากาศ
ลำบากขึ้นแท้วะ
ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ เพื่อนๆงามมาก ให้ชมบรรยากาศ
ลำบากขึ้นแท้วะ
ปลาหลายบ่ลุงน้องเนี่ย บ่ค่อยเห็นมันบ่ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ เพื่อนๆบรรยากาศยามแลง ตอนนี้หกโมง
เพราะว่าได้ตัวเดียวนี่นะ
คือบ่เอาเหยื่อปลอมมาตกเอาโลด ดูบรรยากาศหนองนา
กดกดพี่กดกดรถ
เอา
กินผักบุ้งนั่น
เอาอันนั้นนึง หญ้าหญ้า หญ้าไปห้อยเอา นาอีก ทุ่งเนาะ อันนี้นาของอาเขา ข้าวเขาสวยสวยเขียวขจี ลุงว่าปลากินพืชมันก็เลยกิน บ่ต้องไปขุดแอน ปลาหลายบ่ลุงน้องเนี่ย บ่ค่อยเห็นมันบ่ มีตกปลา <laughs> ยาบอกว่าอยากกินปลาตะเพียนปลาตะเพียนบ่ เอาหยังล่ะผักบุ้งว่าซั่น
ใส่ยอดผักบุ้ง
เออมันก็กินเนาะ
ปลากินพืช
อ๋อ
เออนั่นแหละมา
ใส่คือติดไว้แท้
ยอดผักบุ้ง
โอ้ ยอด บรรยากาศยามแลง
เสียไว้เสียไว้
ตอนนี้หกโมง
เพราะว่าได้ตัวเดียวนี่นะ
หก
มองมันดินลมกับนี้
โมงสิบนาทีเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบ ปลาหลายบ่ลุงน้องเนี่ย
หลายอยู่เด้ปลาปึง
บ่ค่อยเห็นมันบ่ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ เพื่อนๆมีตกปลา <laughs> ยาบอกว่าอยากกินปลาตะเพียนปลาตะเพียนบ่ เอาหยังล่ะ ปลาหลายบ่ลุงน้องนี่
หลายอยู่เด้มาปึง
บ่ค่อยเห็นมันบ่ผักบุ้งว่าซั่น
ใส่ยอดผักบุ้ง
เออมันก็กินเนาะ
ปลากินพืช
อ๋อ
เออนั่นแหละมา
ผักบุ้งว่าซั่น
ใส่ยอดผักบุ้ง
เออมันก็กินเนาะ
ปลากินพืช
อ๋อ
เออนั่นแหละมา ห้ามเต้น
ลุงว่าปลากินพืชมันก็เลยกิน บ่ต้องไปขุดอัน
ข้างล่างนั่น
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขี้กระเดียนยากดอกซั่น เอามันกินโลด ถือเอาโลด
เออเล่าใช่ไหม มองมันดินลมกับนี่ เอาไปบ้าง ใส่ข้าวบุ้งใส่ข้าวบุ้งไว้ จะใส่ขี้เดือน โอ้ยปลาดันกินเสื้อที่อ้ายเลยเนี่ย
งามมาก ให้ชมบรรยากาศ
ลำบากขึ้นเถอะวะ
ได้อยู่นะปลา ลงไม่ถึงสิบนาทีได้ปลาตัวหนึ่ง สงสัยจะเงียบกิ๊บแล้วนะ อันนู้นก็จะเป็นถนนเนาะที่ต้นยูคาเยอะๆมาจากนู่น
ตั้งอย่างเด็ดกัน
งามมาก ให้ชมบรรยากาศ
ลำบากขึ้นเถอะวะ
มีตกปลา <laughs> ยาบอกว่าอยากกินปลาตะเพียนปลาตะเพียนบ่ เอาอย่างละว้า สวยงามมาก บรรยากาศทุ่งนา ปลาหลายบ่ลุงน้องนี่
หลายอยู่เด้มาปึง
บ่ค่อยเห็นมันบ่ สิบนาทีเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบอันนู้นก็จะเป็นถนนเนาะที่ต้นยูคาเยอะๆมาจากนู่น
ตั้งอย่างเด็ดกัน เอาใส่เลย
กดกดได้กดกดรถ
เอา
กินผักบุ้งนั่น
เอาอันนั้นนึง
ผักบุ้ง
หญ้าหญ้า หญ้าไปห้อยเอา
อุ้ย
ปลาหลายบ่ลุงน้องเนี่ย
หลายอยู่เด้มาปึง
บ่ค่อยเห็นมันบ่ คือบ่เอาเหยื่อปลอมมาตกเอาโลด ดูบรรยากาศหนองนาว้า สวยงามมาก บรรยากาศทุ่งนา
มองมันบินลมกับนี่
ผักบุ้งว่าซั่น
ไปยอดผักบุ้ง
เออมันก็กินเนาะ
ปลากินพืช
อ๋อ
เออนั่นแหละมา
ว้า สวยงามมาก บรรยากาศทุ่งนา
ไอ้ตัวอยู่บ่ นี่ เอาแล้ว
ขี้กระเดียนยากดอกซั่น เอามันกินโลด ถือเอาโลด ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ เพื่อนๆ ได้อยู่นะปลา ลงไม่ถึงสิบนาทีได้ปลาตัวหนึ่ง สงสัยจะเงียบกิ๊บแล้วเนาะ อันนู้นก็จะเป็นถนนเนาะที่ต้นยูคาเยอะๆ มาจากนู่น ก่อนเนาะ อันนี้นาโมงสิบนาทีเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบ ฮะ พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้า อันนู้นก็จะเป็นถนนเนาะที่ต้นยูคาเยอะๆ มาจากนู่น
ตั้งอย่างเด็ดกัน
มีตกปลา <laughs> ยาบอกว่าอยากกินปลาตะเพียน ปลาตะเพียนบ่ เอาหยังล่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ นู่นคนจะใส่ปลา งามมาก ให้ชมบรรยากาศ
ลำบากขึ้นวะ
โมงสิบนาทีเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบโมงสิบนาทีเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบ นู่นคนจะใส่ปลา ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ เพื่อนๆมีตกปลา <laughs> ยาบอกว่าอยากกินปลาตะเพียน ปลาตะเพียนบ่ เอาอย่างล่ะอันนู้นก็จะเป็นถนนเนาะที่ต้นยูคาเยอะๆ มาจากนู่น บรรยากาศยามแลง
เสียไว้เสียไว้
ตอนนี้หกโมง
เพราะว่าได้ตัวเดียวนี่นะ
คือบ่เอาเหยื่อปลอมมาตกเอาโลด ดูบรรยากาศหนองนา บรรยากาศยามแลง
เสียไว้เสียไว้
ตอนนี้